รูปเซ็นเอกสารกองใหญ่ๆ ย้อนหยัง เลื่อนเซ็นเอกสาร เลื่อนเซ็นเอกสาร
บู FC บอกว่า เชียร์บอสโนถึงสิเฒ่าก็น่าฮัก
ไปเชียร์เรา เชียร์เราหลายๆ เราได้ใจ
โอ้โห พนักงานเธอ โอริโอบอกว่า
เพิ่งมาค่ะบอส วันนี้พี่เป็นสุดศูนย์ มาศูนย์ยังอีกพี่แบม ฮะ
โอบอกว่าหยุมบอสเฟรมอีกหน่อยค่ะ
อย่ามาหยุม
เต็มติ๊กต็อกหลังบ้านนานิกมีแต่จุดๆ อันที่โอถึงนะ
เป่าเอ้ยเป่า รถโจ้ รถโจ้เด้อค่ะ ตก แม่เป่าครับ บ่ต้องห่วงเลยครับ เดี๋ยวผมไฟให้ เดี๋ยวผมจะไปบอกเฮียหน่อยให้ เดี๋ยวผมจะไปฟ้องเฮียหน่อยให้
เพิ่งมาค่ะ ขนาดเฮียหน่อยยังไม่เข้าข้างหรอก
เฮียหน่อย จุมหมู่เจ้าคิดเอา เฮียหน่อยยังบ่เข้าข้างเราพี่น้อง ศูนย์อะไรพี่แบมเนี่ย เล่ามาสิ ศูนย์อะไร เป็นอะไรวันนี้ทำไมศูนย์ศูนย์ ศูนย์หยัง ศูนย์พญานนท์แล้วหอมแก้มมันเป็น ไหม้เลย เผาให้เกรียมมื้อนี้ มื้อคืนอันหา มื้อคืนเพิ่นเอิ้นหาพี่แบม มื้อคืนพี่แบม แล้ว ฮะ
ว่าอย่างนี้อยากให้กูซื้อ
อยากให้คนไปซื้อของซอย เออ เขาสิได้ช็อตเด็ดมื้อคืนนั่น
ให้บอสเฟรมนั่นแหละไปซื้อยาสีฟันหอมกันหมด
บ่ได้ซื้อให้หอม แต่ได้ตนผู้เฒ่าลงเข้าท้องลาว
แล้วบอกบ่รู้
แล้วบอกบ่รู้เรื่องพี่แบมมื้อคืนนั่นน่ะ อันเอฟซีก็บ่ยอมให้เราลงไลฟ์บาดที่นี่ ไอ้บิ๊กก็บ่ยอมให้อิหยังก็บ่ยอมมันให้อภัย
เออ บ่ยอมให้อภัย
ย้อนว่าอิหยัง ยอดขายบ่ถึง บาดนี้ผมก็เบิ่งแล้ว โอ้ สังขารผู้เฒ่าเริ่มไปแล้วนะ ตาขุมเข่าขุมเข่า
เว้าวนอยู่คำเก่า
เว้าวน เว้าวนอยู่คำเก่าพี่แบมมื้อคืนนั่น เจ้าคิดเอา แล้วเว้าวน วนอยู่หั่นล่ะ ผมว่า โอ้ยเนาะ เอาให้ลาวกลับเป็นใส่น้ำเกลือใส่อัน
แต่เอาอีหลี ยอดบ่ถึงลาวก็เห็นลาวก็หอม
ยอดบ่ถึงลาวก็หาทางคือเก่ามื้อคืนนั่นน่ะ
ลาวเห็นว่าสิกดเองพุ้น
เดี๋ยว พี่แบม เดี๋ยว พี่แบมคิดเอาว่า ลาวอยากหอมแก้มเขาหลาย ลาวหาคนไปเอิ้นหา
เบน
อัน ฮะ
เบนกดให้แน่
เบนกดให้แน่ บอกเฟรมมันอยู่ไส บอสเฟรมอยู่ไหน ไปเอิ้นไปปลุกฮอดลูกข่อย พี่แบมคิดเอา บอกยูริมันอยู่ไส ไปเอิ้นพ่อมันมา นู่นนี่นั่น อัน แบมอยู่ไหน แบม ฮ้องเอิ้นหาเบิดไลฟ์เอามื้อคืนนั่น
ขับรถอยู่ก็ต้องจอดข้างทาง
พี่แบมคิดเอา ผมขับรถอยู่เดี๋ยวผมก็ต้องตีรถเข้าข้างทางมื้อคืนนั่น บัดนี้ซูนหลายบัดนี้ว่าถ้ามีผู้ใดมาข่อยก็ขับรถอยู่เนาะเออข่อยก็ขับรถอยู่เนาะมาเอิ้นอิหยังเอิ้นแฮงเอิ้นแบบเอิ้นขึ้นเอิ้นอิหยังก็แฮงขึ้นแฮงขึ้นอยู่ไสอยู่ไสอยู่ไส
มันละ ว่าไม่เสียงกันพ่อ
เออ
ว่าไม่เสียงพ่อ
ว่าเป็นเสียงกันผีพอมาเอิ้นข่อยเฮ้ยพอบ่ทันนั่นพอข่อยอยู่วัดอันนั้นพ่อข่อยเป็นพระอยู่วัดบ่ทันได้สวยอันว่าแม่นอันผีปูผียามันเอิ้นข่อยก้อมหูข่อย อันบักเฟรมอยู่ไสบักเฟรมอยู่ไสข่อยก็สะเดือดข่อยก็ตีรถเข้าข้างทางบาดที่นี่ข่อยก็นั่งฟังอ้าเป็นอีหยังขึ้นมาเอิ้นข้อขาดบาดตายอีหยังน้อวะเออข่อยก็ตีรถเข้าข่อยก็แบบนั่งพิมพ์พี่น้องอันเห็นข่อยพิมพ์ละลายว่าแม่นอีหยังเดียวข่อยย่านเราอันใจขาด ข่อยย่านเราใจขาดเราย่านเราเอิ้นเราบ่มีผู้ใดโผล่ไปเราสิใจขาดข่อยก็เลยอันนี้ เออบัดนี้ห้องหาบัดนี้บ่มีผู้ใดตอบรับมาอันกดเองแน่ๆจักหลอนเลยจักหลอนกดเองอยากหอมเขาหลายพี่แบมเมื่อคืนนั่น
เออพี่แบมบอกว่าอย่าหอมแฟนข่อย
เขาบอกว่าเล่าไว้อย่างก็อย่ายุ่มกันเองยุ่มเราโหลดพี่แบม มื้อนี้
มื้อนี้พี่แบมต้องปลอบใจ
มื้อนี้พี่แบมแต่ว่าวันนี้พี่แบมต้องปลอบใจแกนะ
ตอนละตูนอยู่เมื่อคืนนี่ตี 2 เที่ยงคืนตี 2ส่วนสิไล่แล้ว
เมื่อคืนตี 2 ตี 2 กว่า ส่วนสีลงไล่แต่ได้ตรวจแล้วอยู่กันว่าความแบบความมุมานะเนาะในการแบบว่า นั่งเขาอะนะกะ
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมออันนี้ก็ให้อยู่ แต่ว่าในส่วนของ น้อง เออ น้องนัดกันคืนเนี้ย 4 ทุ่มก็
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้อยู่ก็ พี่ก็เชียร์แต่ว่าก็ พี่ก็ต้องดูแลคนมีอายุหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่เหลือใครละ
แม้กระทั่งคนในวง
แม้กระทั่งคนในวง เขาก็ ไม่เข้าข้างอ่ะ พี่ก็เลยต้องอยู่กับแกก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็เห็นถึงความตั้งใจเขาแหละความสม่ำเสมอ ความทุ่มเทความจนได้เลื่อนงานเลื่อนการออกไปอ่ะจนแบบว่าต้องมาตามมานั่งตามมาตื่นเช้ามาส่งลูกเสร็จปุ๊บไม่ไปไหนอย่างเงี้ยเขาก็มานอนเฝ้านั่งเฝ้าอยู่ที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยเราก็เห็นถึงความตั้งใจของเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเออต้องอยู่กับเขาก่อน แต่ว่าแบบส่วนน้องพี่ก็ แอบเชียร์แต่ว่าเราก็ต้องอยู่กับฝั่งนี้ก่อนอะไรอย่างงี้เนาะ ก็แต่เลยตัวเมื่อเฒ่าอยู่นะครับ
ต่อมาถือว่าไปเลี้ยงไก่หมุนต่อมาหุ้งมานะ ไก่หมุนดำไก่หมุน
เออกินแต่ไก่หมุนน่ะล่ะ กินเห็นเป็นเก้า แต่สำนีกับพ่อแห้งเราก็กินเห็นมันเป็นเก้า โรงพักไปทางไหนสูคอยจะไป แจ้งความ
เจ๊
พี่แบมเราแจ้งความจับผู้เฒ่าไม่ได้นะพี่แบมเราบาป พี่แบมลองคิดสภาพแล้วอ่อนเท่าๆไปนั่งอยู่ในกรงขัง <laughs> ไปนั่งอยู่ในห้องขัง มันก็สิว่าเป็นตะเมืองปันใดเขาก็แบบว่าก็เขายกไปให้เราเนี่ย เอ๊ะเบาแล้วหลาย สำเร็จแล้วกระทำใจไว้ยังอยู่ ข่อยบ่รู้ไงเราข่อยกินกาแฟไปแก้วแล้วเราคดี บ่กดเลยมึงกันยังมาเราบ่กดให้เราอยู่แล้วก็บ่ยอมกดให้
จะไปหอมแก้มแฟนแล้วเนาะ
เจ้าสิไปหอมแก้มแฟนเราเราสิให้กดให้จะไม่หึง
บอกโน้ตอาชิระอยู่ไส
มันโผล่มาแล้วเมื่อกี้ไอ้นนท์
เด้ อ๋อบอกตัวมันไปคลิปแล้ว
รายงานตัวมา อันนี้ นนท์พี่ไม่ได้ล็อบบี้นนท์ใช่ไหมอยู่ไหมนี่ เดี๋ยวน้ำมันก่อนเจ้าไปน้ำมันขึ้นมา
เอ้า
ยืนยันฮะ
นนท์อาชิระก็เด็กอีสานนครศรีไม่ใช่เหรอ
นนท์อาชิระก็เด็กนนท์อาชิระก็เด็กโตเด็กอีสานนครศรีไม่ใช่เหรอนนท์อาชิระยังแบบ
ตกเออ ก็อยู่สังกัด
ก็อยู่สังกัดบอสโนตไม่ใช่เหรอ
บอสโน้ตไม่ใช่เหรอทำไมถึงมีคลิปให้บอสเฟรมล่ะ
ทำไมนนท์อาชิระถึงมีคลิปให้บอสเฟรมลา ไม่ได้จ้างสักบาทเลยนะนี่
แล้วแบบไม่รู้เรื่องเลยนะนี่
ไม่รู้เรื่องเลยนะนี่ หูตาสับปะรดนั่นนี่
ไปทำอะไรให้น้องหรือเปล่า
ไปทำอะไรให้น้องนนท์หรือเปล่า
เขาเรียกอะไรนะเธอไอ้อะไรนะสองมาตรฐานไง
สองมาตรฐานไม่ใช่สังกัดหมอลำไอดอลน้องนนท์อยู่หมอลำไอดอลอยู่ของเฮียหน่อย
เออ ก็หมอลำไอดอล
ขนาดหมอลำไอดอลเขายังว่าเขาคางเจ้าคิดเอาซีว่องเลยเนี่ยเจ้า ซีบ่องเลยเนี่ย
มีแผลอยู่ห่างเจ้านี่
มีผู้ใดอยู่ข้างเจ้าอะไรมาเบิ้งคิดเบิ้งตอนนี้นั่งเบิ้ง คิด
วิเคราะห์
วิเคราะห์ นี่
อย่าง
ซุมมือนี้ผู้ใดอยู่น้ำกูเนี่ยเนาะผู้ใดเสียน ออยกูเนาะ
ขายโตเกียวกับบ่มีเด้อ
ผู้ใดสิ ใครตัวตัดออกกันนั่น
แม่นกดิ
ตัดออกแม่น
เอาแต่
มานี่กัดตัดออก อีสานนครศรีตัดออกเมื่อกี้แม่เป้ากับมาอยู่นี่ อัน เจซีวงยังก็คือสาเกตนครเขายังบ่ขางเจ้าคิดเอา พญโนเจ้านี่คู่อริเจ้าไรเนาะสาเกตนครของเจซีก็ บ่เอาเจ้าละ อันหมอลำไอดอลเขาก็บ่เอาเจ้า บอกตัวเองลมไม่เข้าท้องนะ กินไปได้หลายยานั่นนะ
มี โอ้ยแกมีด้อมอยู่นะมีด้อมไก่หมุน
มี3 คน
<laughs> หนึ่งวัดโน้ตสองวัดเฟรมสาม FC อีกหนึ่งคน
บอดเรียกกับท่านกดเขา
เอาติ
สิมาด้อมไก่หมุนหยังเบิดด้อมอยู่สามคนหนึ่ง
พี่แบมเข้าด้อมไก่หมุนไหมนี่
พี่แบมไปเข้าด้อมไก่หมุนให้แกหน่อยสงสารแก
ทีแรกเข้าข้างบอสโนต
เออ
แต่สั่งเมื่อคืนไปหอมแก้มแฟนใครก็
เออ ออกกดออกเจ้าเขาเลยมากดออก
นนท์อาชิระมาแล้ว
นนท์อชิระมาแล้ว นี่ เราบอกว่านนท์พ่อใหญ่โนตบอกว่าพี่น่ะ ไปจ้างติดสินบนนนท์ไปจ้างติดสินบนเด็กในค่ายต่างๆไว้
ถามนนท์ก็ได้ว่าส่งมาตรฐานไหม
ถามนนท์ก็ได้ เออ นนท์ มันยามพ่อใหญ่โนตเว้ากับนนท์น่ะ เราเว้าดี คือจังเราเว้ากับบิ๊กบอ ตอบ ตอบ
ทุกคนสัมผัสได้
แกเป็นแบบนี้หรือเปล่า บอกเฟรม บอกน้องซัว บอกบ่ดี
นั่นๆๆ
พอบิ๊กย่างมา บิ๊ก บิ๊ก เธอ เต็ง แล้วเป็นสิบ่ น่า เห็นบ่ ป้ากับเหนียว เห็นบ่ สมมุติเจ้า ข่อยบ่ได้อิหยังเด้ ข่อยบ่ได้แบบ เจ้าคิดดู ยืนยันกี่ที่ละ น้องนนท์ก็บอกเหมือนกัน แม่เป้าก็บอกเหมือนกัน เจซีมาแล้วก็บอกคำเดียวกันพี่น้อง
โอ้ย ด้อมไก่หมุน สร้างด้อมให้แกหน่อยนะ
เรามีแล้ว
เอาติ
หรือเปล่า
ไม่สั่งกุ้มสั่งยังให้เราแน่
พี่เฟรมกับพี่บุ๋มถึงบอกน้ำดี เห็นบ่พี่โนต น้องๆทุกคนน่ะ ทุกคนรอบข้างอ่ะ ผมไม่ต้องทำอะไรเลยว่าผมอ่ะ เทคแคร์เด็กทุกคนเสมอเสมอกันทุกคน เออ ผมเห็นผู้ใดผมก็เว้าม่วน ผมก็ เอ้ย จังสันจังซี่ น้อง สวัสดีครับ เออ นู่นนี่นั่น ผมบ่ได้สองมาตรฐานเด้ ผมบ่ได้เฮ็ดแต่ผู้เดียวเด้
ช่วยบอส โอ้ มีคนช่วยบอสโนตนะนี่ วันนี้ต้องช่วยกันปลอบใจบอสโนต
มื้อนี้ปลอบ นะคะ เออ มื้อนี้ แต่ว่าเสร็จแล้ว ลงไลฟ์เสร็จปุ๊บเราก็จะปลอบใจอยู่ วันนี้ปลอบใจก่อน เป็นเพื่อนก่อน ไม่งั้นแกจะทรุดกว่าเดิม ลาวสิทรุด ลาวสิล้ม ลาวสิตีขึ้นกว่าเก่าพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามันสิมีภาพบาดตาบาดใจลาวมา กะเข้าข้างลาวก่อน ในฐานะเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเนาะ เฮาก็บ่ได้แบบว่าอยากแบบ